โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องPugKUNGอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคการเก็บ rank Conqueror นะครับของผมเองนะ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับคนที่ จะเก็บ rank ในโหมดโซโล่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มเก็บยังไงดี
Okay.
เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางการเก็บได้นะครับ ก็ rank ปัจจุบันของผมนะก็อยู่ในเอก5ดาวนะครับ ก็ไม่ได้เก็บแล้วนะ หลังจากที่ขึ้นไปเอาเกาะไปเอาฉายานะครับ ก็พอแล้วให้คนอื่นขึ้นไปบ้างนะครับ แบ่งๆปันเพื่อน ร่วมเกมเล่นเกมของเรานะ โอเค คลิปจะเป็นไงเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันด้านในพร้อมกันเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นลายเครื่องบินนะครับ ลายเครื่องบินตานั้นนะ ผมมีจุดที่จะลงอยู่2จุดหลักๆนะครับ ก็จะมี ที่วงไว้ครับ มันเป็นบ้านเล็กๆนะ แต่มันมี จุด drop รถ นะครับ แล้วก็มีเมืองด้านล่างนะ มันอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้มีคนใช่ไหม เราจะโยกมาเมืองข้างๆนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่จุด3จุดที่ผมวงไว้มันไม่มีคนลงนะ ผม เล่นไต่ขึ้นคอนมาเนี่ยไม่มีจริงๆ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าแนวทางการเล่นจะเป็นไงนะครับ Let's go โอเคครับ ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้นะ ก็อัดมาหลายที แต่ว่าลืมกดอัด งงไหม ไม่งงหรอก
Okay.
โอเค เราก็จะใช้ลูกตาในการมองศัตรูนะครับ โอเค เราก็จะเลือกลงไปตรงนี้นะ รถเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไม่มีนะครับ โอเค มีตัวหนึ่งแต่ลงไกลๆนะ โน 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 ก็เราจะเอาของประมาณหนึ่งนะ เราจะไม่เอาเยอะมากนะครับ เอาหลักๆก็มีหมวก มีเกราะ มีปืน ก็พอแล้ว แต่ไอเจ้าบ้านเล็กๆน้อยๆในรีวิกเนี่ย ของเยอะมากนะครับ
Okay.
บางทีเราไปเล่นแบบใหญ่อะ ผมขี้เกียจฟาร์มเว้ย ผมก็เลยมาเล่นแบบเนี้ย อีกอย่างมันจบไวนะครับ ผมก็จะฟาร์มแค่2หลังนะ แต่ถ้ามีคนเราก็จะเลี่ยงออก ฟาร์มที่อื่น แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ มันไม่มีคนจริงๆ ส่วนใหญ่คนก็จะไปลง power plane ไปลงมิด นะครับ ไปลงจุดอีเวนต์ แล้วก็ไปลงหอคอยการินนะ เพราะว่า เขาเก็บดราก้อนบอลกันนะครับ
Okay.
โอเค ลงรถเนี่ยมัน drop 100% นะครับ ก็ จะบวกไม่บวกก็อยู่ที่ตอนนี้นะครับ ถ้าขับไปเอาตั๋วได้ก็ ไม่ลบครับ ก็ผมเล่นอย่างนี้ทุกตานะมีบอทด้วย ผมขับลายเดิมทุกตานะครับ โอเคเราก็จะถึงอีเวนต์ละยิงกันเดือดเลยตรงนี้ แล้วก็โฉบเมาตัวนะครับแต่เราจะไม่จอดนะ ตอนนี้ภารกิจเราสำเร็จไปละ 50% นะคือ ไม่ลดนะครับแต้ม เกือบตายแล้วตรงนี้ ถ้าเขายิงโดนนี่เราบางทีเสียตัวฟรีเลยนะ หลังจากที่เราได้ตัวแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะไปเอารถบูม่านะครับ ก็เลี่ยงการขับเข้าเมืองใหญ่ๆนะ บางทีศัตรูฟาร์มอยู่นะครับ
Okay.
แล้วก็จะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ลงไปเอารถบูม่าเลย ก็บางทีมันมีคนอาจจะมีคนลงมาแย่งนะ หรือบางทีเราลงไปเราไม่ได้รถอะ เราตายได้เลยนะครับ แต่อันนี้เราเอาชัวร์ดีกว่า แล้วผมก็ขับมาลายเนี้ย ผมขับนี้ทุกตานะ แต่ถ้าไปลงเมืองด้านบนก็เหมือนกันครับโฉบมาเอาตั๋วแล้วก็วนมาเอารถบูม่านะครับ นี่แล้วเจ้ารถบูม่า ไม่มีคนเอานะตรงนี้ หลังจากนั้นผมก็จะ มาแอบ ตรงนี้นะ ไอ้ตรงบ้านซื้อของเนี่ยบางที ได้ดักคนด้วยนะคนเข้ามาซื้อของ โอเค เก็บด้วยนะครับ เป็นการอำพรางนะ บางทีเราเดินไปเดินมาเรามีเงินด้วยนะ เอาเงินมาซื้อเกราะซื้อหมวกได้นะครับ โอเค เราเดินหาของมาพักแล้วก็มาแอบตรงนี้นะ เดี๋ยวทำไมไม่ปิดประตู โอเคปิดได้แล้วครับ ก็จะนอนตรงนี้นะ จนกว่าวงจะอัปเดตนะครับ ตอนนี้วงใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับ ปั๊บ เราจะไปกลางวงเลยนะ เราจะไม่รอนะครับ ของแค่นี้ผมว่าพอที่จะยิงคนได้แล้ว โอเค เราเลือกจุดแล้วเราก็ไปกันเลย โอเค let's go ก็ผมเล่นอย่างนี้ทุกตานะครับ ตาจริงๆ ไม่ค่อยลบนะ แต่มันอาจจะ ไม่ได้คิวมากมายนะครับ ต้องอยู่ที่จุดประสงค์นะ
Okay.
ถ้าคุณอยากยิงคนเยอะๆก็ไปเล่นสควอตก็ได้นะ แต่นี้เราต้องการที่จะเก็บแต้มนะครับ ก็วนดูรอบนึงนะไม่มีคน เหมือนเดิมครับเก็บรถ แล้วก็เข้าไปแอบ ไม่จำเป็นจะต้องบ้านนี้ก็ได้นะ แต่ผมเลือกบ้านนี้มันอยู่กลางวงอะ โอเค เดี๋ยวนอนรอวงเหมือนเดิมครับ ก็ตอนนี้วงกำลังชาร์ปเดตนะ ก็ผมได้คิวบอทมา2ตัวนะ บอทเดินผ่านเมื่อกี้ โอเค ขยับเข้ากลางไปครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าตรงนั้น แต่เราจะเอารถบูม่านะครับ ใช้ให้ได้เปรียบนะ
Nope.
มันยิงทะลุด้านหน้าไม่ได้นะครับ ต้องยิงด้านหลังอย่างเดียวนะ เจ้ารถบูม่า
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริง
ถามว่า ทำไมเรียกรถบูม่าก็ ถ้าดูดราก้อนบอลก็น่าจะรู้นะครับ แต่คงดูกันหมดแล้วมั้งเพื่อนๆ การ์ตูนเก่าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาซื้อเกาะซื้อหมวกนะครับ มาได้เกาะอันเดียว แต่เกาะสำคัญกว่าหมวกนะ เพราะเราไม่ได้ไปวัดสไนกับใครอยู่แล้ว
Okay.
โอเค ก็หาที่แอบดีๆนะครับ เลือกบ้านแล้วก็ บางคนอาจจะมีจุดแอบไม่เหมือนกันนะ ผมเลือกตรงนี้มัน มีรถมาด้วย โอ้ยจอดด้วยฮะ แล้วมีคนบินมาลงด้วยเนี่ย มาจากไหนเนี่ย โอเคครับ เขาแอบตรงประตูนะ จังหวะนี้เขาแก๊กระเบิดนะครับ เขากำลังเผลอนะ ไม่ได้ถือปืนเรายัดเลย ประมาณนี้นะครับ การเล่นลูกซอง ฝึกไว้นะครับ ทักษะการเล่นลูกซอง ใครเล่นช่ำๆเนี่ย ผมบอกเลยโกงมาก ยิ่งในปืนเนี้ย ไอ้เจ้าปืน M อะไรสักอย่าง M1708 ทุย ช่างมันเถอะ อาจจะ พูดวกไปวนมานะก็ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ 12 คนละ เราไม่น่าจะลบแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าเราจะบวกไหมนะครับ โอเค วงอัปเดต โชคดีที่เราอยู่กลางเลยเนาะ ไม่ต้องไปไหนละ หน้าที่อย่างเดียวคือรอครับ แต่ถ้าใครอยากคิวก็ไปหายิงคนไปคิวได้ แต่จุดประสงค์เราชัดเจนนะครับ เก็บแต้มครับ เอาชีวิตรอด เขาก็ขับรถกันว่อนไปหมดนะ โซโล่เนี่ย อันนี้ผมก็เริ่มจะซนแล้ว ที่จริงก็ไม่ควรจะขยับตัวมาก ไปเจอพวกบ้าคิวเนี่ย ลงมางัดเราได้เลยนะ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวปล่อยคลิปรันเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดละ ให้ดูกันไปยาวๆ
Okay.
ตอนนี้วงเดินแล้วนะครับ เดี๋ยววงมาประจบกันเมื่อไหร่ก็น่าจะเดือดแล้วนะตอนนี้ บางคนคิดมากนะครับ บางทีกลัวว่าบ้านกลางวงจะมีคนอะไรอย่างนี้ แต่ก็มีน้อยนะ คนจะเล่นขอบกันนะ ส่วนใหญ่คนก็จะคิดเหมือนทุกๆคนแหละครับว่า กลางวงจะมีคนอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่กล้าเข้ามาเล่นกลางวงกันนะครับ โอเค วงอัปเดตแล้ว เราจะเคลื่อนต่อหรือเราจะรอ เล่นช้าก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เลือกที่จะเข้าไปกลางแล้วนะ เพราะว่า นอกวงยังมียิงกันอยู่เลยนะ ถ้าเราเข้าไปเราอาจจะ เป็นศพได้นะครับ ให้เขาตัดกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณบอทเลยนะที่มาเพิ่มสกอร์คิวให้เรา ไม่งั้นเราไม่มีคิวเลยนะ โอเคก็หาดักคนนะครับ เข้าวงน่าจะเยอะแล้ว คุณคิดดู ฝั่งตรงข้ามยังมีคนเลย เหลือ7คนนะครับตอนนี้ ยิ่งถ้าคุณได้ skill บินมาด้วยนะ ยิ่งโกงเลยนะครับ อีเวนต์นี้มันมี skill บินนะครับ โอเคครับ โอ้โห ก็ยิงไม่โดน ยิงไม่ตายนะครับ AK คูณ6ก็ฝั่งตรงข้ามคงไม่ข้ามสะพานมานะครับ ถ้าเป็นผมก็เลือกที่จะว่ายน้ำนะ โอเค เหมือนเขาน่าจะอยู่ในวงอยู่นะครับ เรามี skill บินนะ เนี่ยเพื่อนดูจังหวะนี้นะครับ ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเขานะ แต่มันมีสัญลักษณ์ขึ้น เห็นไหม คือบางทีอะ สัญลักษณ์ขึ้นก่อนเสียงนะครับ ก็โอ้โห การขยับตัวนิดๆหน่อยๆนะก็ขึ้นแล้วนะ เขาปรับมาให้มันเล่นยากขึ้นหรือเล่นง่ายขึ้นอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหลือ3คนนะครับ น่าจะอยู่ในเมืองหมดเลย เรามีรถบูม่าเหลืออยู่นะ ดีมากเลยนะเจ้ารถบูม่า โอ้วางยังไงเนี่ย วางไม่ค่อยติดนะเพื่อนๆเป็นไหม เฮ้ยแล้ว40เป็นไง โอเคได้รถแล้วนะครับ ที่จริงเราจะเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าไอ้เมืองนี้มันขึ้นหลังคายิง มันยิงเราได้ครับ เราต้องลงไปหามุมใหม่เล่นนะ มีใต้เท้าเราหนึ่งคนครับเมื่อกี้ โอเค เห็นไหมมีสัญลักษณ์ขึ้นอีกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเท้านะเมื่อกี้ สัญลักษณ์นำมาเลย ผมคิดว่าเขาจะอยู่ ข้างๆบ้านนะตอนแรก ผมเลยหย่อนระเบิดไล่นะครับ หย่อนไปนู่นนะหย่อนไปไหน โอเคได้ยินตอนนี้ได้ยินเสียงกินยาแล้ว เขาอยู่ ในบ้านนะครับใต้เท้าเราเลย โอ้โห โอเค รู้ตำแหน่งหมดแล้ว โอเคเขายิงกันไปหนึ่งคนครับ เขาปั๊มยาแล้วเขาอยู่ข้างใน ตอนแรกผมจะมาเก็บตัวนี้เลยนะผมนึกว่าข้างในเขาจะตายแล้ว ตายครับจังหวะนี้ ตายวงนะครับ เหลือ1-1นะ แต่เรามีเจ้าปืน ลูกซองนะครับ โกงนะปืนนี้โกงมากๆเลย เดี๋ยวเราวางเป้านะ วางเป้ารอเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิธีการเก็บแรงในฉบับของผมเองนะครับ ก็วิดีโอหน้าจะเป็น เทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรดีๆก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพื่อติชมกันได้นะครับว่า อันไหนไม่ดีอันไหนไม่ควรนะครับก็จะรับคำติชมกันไว้นะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ